เมื่อวันที่ 17 เม.ย. ปู่ทรัมป์วิจารณ์ว่าพาเวลตัดสินใจช้าเกินไป ทั้งๆที่ควรจะตามอย่างธนาคารยุโรปที่ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานลงแล้วร้อยละ 0.25 ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงทันทีครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปู่ทรัมป์ปั่นราคาตลาดผ่านคำพูดครับ เมื่อปี 2018 ถึง 2019 เขาเคยเรียก Fed ว่าศัตรูที่ใหญ่ที่สุดและกดดันไม่ให้ขึ้นดอกเบี้ย จนเกิดความผันผวนของตลาดหุ้นและค่าเงินครับ แล้วนักลงทุนอย่างเราควรจะทำอย่างไร 1 เลยเนี่ยครับต้องฟังทุกคำพูดของทรัมป์เกี่ยวกับ Fed เพราะมักจะมีผลต่อหุ้น tech และแบงก์ทันทีนะครับ 2. เช็คปฏิกิริยาของ Fed หลังโดนโจมตี เพราะพาเวลมักจะออกมาย้ำความเป็นกลาง ตลาดมักฟื้นหลังคำยืนยันเหล่านั้นครับ 3. กระจายพอร์ตให้ดี มีทั้งทองพันธบัตรเผื่อไว้รองรับความผันผวนนะครับ 4. หาจังหวะซื้อครับคำพูดของปู่ทรัมป์เนี่ยทำหุ้นตก แต่หลายครั้งเป็นแค่panic ชั่วคราวนะครับ การเมืองก็ทำให้ตลาดผันผวน แต่ผันผวนก็แปลว่ามีโอกาสนะครับ คนที่เข้าใจเกมและวางแผนไว้ดีจะกลายเป็นผู้ชนะ พรุ่งนี้เรามาลองดูว่าหุ้นกลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์จากปู่ทรัมป์มากที่สุดนะครับ ห้ามพลาด